วัดนะเดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมวัดไกลก้าวหน้าเลย
ใช่ปะ
อ่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรู้
มึงเวลอะไรละมึงเวลอะไรละ
ฮะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ลามหนนหนนหนนเติมหนนให้เพื่อนเติม ไอ้ส่วนของกาชาที่ได้มาสิบกว่าคน
เดี๋ยวมีพี่ถุง
คนที่ไม่ได้ลงชื่อด้วย แล้วก็ได้น้ำยาตีบวกมาเจ็ดสิบสองได้กาชามาพันสามร้อยยี่สิบลูก
ได้อะไรเปิดดิเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดในแอร์ดรอปใจเย็น
ไม่ได้อ่ะ
แล้วพี่เดี๋ยวพี่ถุงมีอีกนะเดี๋ยวพี่ถุงมีอีกจากพี่ถุง
มาให้ไปแล้วมาให้ไปแล้ว
โอเคโอเค
ทำไมอ่ะ
สิบสองวันอ่ะวันละสามแสน
มันจะเติมทันหรอพี่ถุงบอล
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอ
ลุงว่าไงนะ
เก็บไว้รอบหน้า
ไม่รู้ว่าทันว่าต้องดู
บอกว่าสิบสองวันอ่ะถ้าฟาร์มอ่ะวันละสามแสนมึงทำได้แน่นอน
แต่พี่ถุงส่งด้วยนะพี่ถุงส่งด้วยนะ
ส่งอะไรนะ
ใจเย็นเราจะ
ส่งที่ขาดไง
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคครับได้ได้ได้
ไอ้ถุงอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกบอสไอ้ที่นี่มันบ้าฟาร์มเลย
สวัสดีครับเจอ
ไอ้ถุงมึงตกปลาเว้ยตอนนี้แบบโอพี
เห็นว่า
จะเอาได้ไหมครับ
วันหนึ่งกี่แสนวันหนึ่งแบบซีรีใช่ไหมซีรี
ถ้าสมมติถ้าสมมติมึงทำทั้งสี่ลีไอ้ไอ้ไอ้ออโต้มันได้เนี่ยมันได้มาห้าหกแสนอะต่อวัน
ห้าแสนเองเหรอซีรี
ได้ได้ที่มีหนุ่ม kyosuay ที่
ก็ดีกว่าจกไอไปจุ่มแต่ถ้า
ดีกว่าจกปูนอะเออ
อ๋อ
ปูนราคาสี่พันห้าของมึง
ปูน
เท่าไหร่
ราคา
ดักครับดักชื่อดักดักจริงใจครับ
ไอ้นี่ อยู่ค้างอยู่ค้างผมห้าร้อยถุงไม่ได้ขาย
สี่พันห้ามึงไปขายดิ
ไม่กล้าขายผมรอขายห้าวันดีกว่า
หน้าหน้า
มันไม่ขึ้นแล้วพี่ถุง
มันจะล่วงไปอีกนะอีเหี้ย
จะล่วงอีกนะ
ไม่ไม่ผมว่ามันขึ้นผมว่ามันขึ้นเพราะว่าคนคนคนไปตกปลาไม่ค่อยจกปูนกันเขาคิดแบบเรา
สิบวิสิบวิสิบวิ
พี่พี่อีถอดรองเท้าให้หน่อยนะเก
สิบ
ลามแบบเตยโศกเตยโศก
เฮ้ยเสียงดังหน่อยเฮ้ยเสียงดังหน่อย
ชุบกันไวหน่อยชุบกันไวหน่อย
เลดี้เลดี้แล้ว
ดัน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 
ตัดเลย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 
เอาเรียมเอา
กลาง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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยพี่ลนตายพี่ลนตาย
ตายตายตาย
ชุบเพื่อนด้วย
พี่ลนตายพี่ลนก่อนนะพี่ลนขึ้นมา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มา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 พี่ร้อยกับผมพี่ร้อยกับผม
เขาไม่เขาไม่เขาไม่
เขาซ้อนเขาซ้อน
ตายตายตาย
ชุบชุบชุบ
ตายไหมตาย แยกชุบหน่อยเฮ้ย
โลน
คุมมาหน่อยคุมมาหน่อยคุมมาหน่อยกันหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
นั่นนั่น
นี่ตัวชุบฟรี
เพื่อนด้วยเขาตายเยอะ
นายปีชุบหน่อยนายปีชุบหน่อยนายปีชุบหน่อย ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ผมไม่ต้องกลางกลางผมนะพี่เสร็จแล้ว
โอ้ชั่วโมงเขาชุบอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะ
เปลี่ยนมีดได้ป่ะเปลี่ยนมีดได้ป่ะมันจะหมดแล้วเนี่ย
หมดยัง
เขารู้หรอกว่าชุบอยู่
หมดยังหมดยัง
ยังยัง
มาคนหนึ่งเนี่ยมาคนหนึ่ง
เอาแดงให้หมดเอาแดง
เออออก
ตายนะตายนะ
วิมดีมึงอ่ะเพื่อนหน่อยดี
รีเพื่อนเยอะมึงรีเพื่อนเยอะกันกูด้วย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 กันกูกันกูกันกู
เฮ้ยดูดี
นัวไปนัวไปนัวไปพี่
ท่อเขาทุบท่อ
ใจเย็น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 วีบีเล่นกันการแล้วต้อง
วีมดีล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้
คนไหนกันคนไหนคนไหนพี่พี่กันคน
ไม่คู่กันจับพยายามจับคู่พยายามจับคู่ กันหมดด้วยกันหมดด้วยกันหมดด้วยทำจับคู่ไว้จับคู่ไว้จับคู่ไว้ เฮ้ยกันผมด้วยกันผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกันผมด้วยกันผมด้วยกันผมด้วย
ให้มึงเก็บตัวชุบได้
มังกรแดงมีเพื่อนมังกรแดงมีเพื่อน
ป้องกันพี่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 หน่อยป้องกันพี่หน่อย
ไอ้ปั๊มแต่เลือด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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกก็ได้
ไปกันพี่หน่อยกันพี่หน่อยกันพี่หน่อยเจ้าน้อง
ตายอีกตายอีกดูกว้างดูกว้าง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม้ไม้ไม้ไปอยู่
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมาเล่น
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตัวเดียว
พอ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 เยอะเกินเยอะเกินเหลือคนเดียว
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
พี่กระสิบอยู่ไหนพี่พี่กระเป๋าอะไรพี่กระสิบ